สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันกับคลิปวิดีโอในหัวข้อมหัศจรรย์แห่งรัก ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะครับนะเป็นหัวข้อ ก็หวังว่ามันจะสบายๆเบาๆนะครับ <laughs> หวังว่าจะสบายเบาๆอย่างที่คาดกันนะครับ วันนี้ใช้ไพ่สำรับ The Light Seer Tarot แล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความมหัศจรรย์นะ ใช้ไพ่สำรับนี้น่าจะดีกว่านะครับนะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักด้วยนะกันนะครับอ่ะโอเคปึ๊บแป๊บนึงนะอ่ะโอเคเรียบร้อยทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรยังไงกับคุณได้บ้างนะครับ The Moon นะครับ มหัศจรรย์แห่งรัก ความรักสุดมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น พลังงานที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแรงอธิษฐานล้วนๆเลยนะครับ ตัวคุณนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้และตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้ ตัวคุณนั้นอาจจะมีพลังงานของความคิดถึงอะไรบางอย่าง คิดถึงโหยหาปรารถนาอย่างสุดซึ้งในการที่จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต เป็นพลังงานอันแรงกล้ามากถึงมากที่สุดนะครับ เป็นได้ทุกสถานะเลย ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยคนเก่าๆให้กลับคืนมา เป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่ตลอดทุกลมหายใจ หรือเป็นบุคคลที่ตัวคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งฉันจะได้เจอ เราจะได้เจอคนคนนั้นในสักวัน คุณเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าตัวคุณนั้นเกิดมาเพื่อคู่ควรกับอะไรที่ดีและหนึ่งในนั้นคือความรักที่งดงาม ไม่ว่าที่ผ่านมาตัวคุณจะเจอความรักในรูปแบบไหนมาก็ตาม แต่ท้ายที่สุดคุณเชื่อเหลือเกินว่ามันจะต้องลงเอยด้วยดีในที่สุด ตัวคุณเป็นคนคิดดี พูดดีทำดี มี energy ดีๆเสมอ สิ่งดีๆจะได้รับผลตอบแทนอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในพลังงานที่ถือว่าใช้ได้ มันเกิดจากตัวคุณนะที่มีแรงดึงดูด หรือได้อธิษฐานร้องขอสิ่งสิ่งนั้นเอาไว้ แสดงว่าพลังงานวันนี้นี่คงมาหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ คนเก่าคนใหม่อาจจะมาหมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณต้องการแบบไหนเนาะโอ้ The World นะครับ The World The World The World เป็นพลังงานอันไร้ขีดจำกัดจริงๆนะครับ พลังงานแห่งรักที่ไร้ขีดจำกัด ไร้ซึ่งข้อผูกมัดและพันธะใดๆ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคน ต่างชาติต่างแดนต่างภาษาได้เหมือนกันนะครับเป็นคนไกลจากคุณเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะเป็นในด้านของเชื้อชาติเอ่ยวัฒนธรรมภาษาแนวคิดเอ่ยนะครับจะมีความแตกต่างกับคุณนะหรือไม่ หรือไม่หรือไม่ พลังงานที่เป็นมหัศจรรย์แห่งรักครั้งนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณในสักวันหนึ่งณมุมใดมุมหนึ่งของโลกใบนี้ เป็นพลังงานที่สวยงามนะครับ The World เนี่ย Temperance ศีลเสมอกันกับคุณ แต่เป็นศีลเสมอกันในด้านความแตกต่างที่ลงตัวเป็นพลังงานของความแตกต่างที่ลงตัว คุณอาจจะเป็นคนที่มีพลังงาน A แต่เขาอาจจะมีพลังงาน B ก็ได้ A B คือต่างกันนะครับแต่มันจะเข้ากันได้อย่างลงตัว Temperance ออกมาบอกแบบนี้ตัวคุณอาจจะเป็นพระอาทิตย์ที่ร้อนแรงแต่เขาอาจจะเป็นแสงจันทร์ที่อ่อนโยนก็ได้ Hierophant ชัดเจนครับศีลเสมอกับคุณแน่นอนแต่มีอยู่หนึ่งสิ่งที่เหมือนกันแน่ๆนั่นคือระดับคุณธรรมระดับ energy ในจิตใจทัดเทียมกันถึงแม้ว่ารูปแบบจะแตกต่างก็ตาม นะครับ อาจจะเป็นบุคคลที่ใช้คำว่าฟ้าประทานก็ได้คนนี้ เป็นบุคคลฟ้าประทานที่ตัวคุณไม่คิดไม่ฝันว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งคุณจะได้เจอกับคนคนนี้เข้าโดยบังเอิญเสียงแอร์จะดังนิดนึงนะครับผมย้ายมาทำในห้องอีกห้องหนึ่งนะฮะไม่ได้ทำห้องเก่าห้องเก่ามันไม่มี แอร์ไงแต่ผมทำไม่ไหวจริง Six of Pentacles ครับ เมื่อกี้ผมเกริ่นถึงคนเก่าใช่ไหมครับเป็นไปได้เหมือนกันว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้สมหวังกับคนเก่าก็ได้นะ The World มันขึ้นมาตอนแรกเนี่ยโฟกัสนิดนึง มันหมายถึง การพบเจอใครใหม่ๆสักคนหนึ่งบนโลกก็ได้เป็นพลังงานแบบใหม่ที่ตัวคุณไม่เคยเจอแต่ในอีกในหนึ่งอาจจะเป็นบุคคลในความทรงจำที่คุณคิดว่าเขาคือโลกทั้งใบของคุณเลยก็ได้เหมือนกัน สำหรับคนที่ต้องการคนเก่าคนนี้นะ เขากับคุณมีความคล้ายกัน The Temperance คล้ายกันมากๆถ้าเป็นคนใหม่นี่คือเขาแตกต่างอย่างลงตัวใช่ไหมแต่ในกรณีของคนเก่าอ่ะคุณจะรู้อยู่แก่ใจเลยว่าคนคนนี้เป็นยังไง นะครับคนคนนี้เป็นยังไงคุณกับเขาอ่ะสามารถสื่อสารกันได้อันนี้ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เลยนะสามารถสื่อสารกันได้ผ่านระดับจิตวิญญาณเลยทีเดียว บางคนฝันถึงกันบางคนเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดที่บางทีวิทยาศาสตร์มาอธิบายไม่ได้เช่น อยู่ดีๆคุณอยู่ในสภาพที่อากาศร้อนแต่คุณกลับรู้สึกหนาวขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด โตคุณใช้ชีวิตอยู่ดีๆมีความสุขอยู่ดีๆหดหู่ซะอย่างนั้นแบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีอะไรเป็นสิ่งเร้าหรือเป็นสื่อให้คุณได้รับรู้ได้เลย จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะคนคนนั้นแหละครับคือสื่อมันก็มาสอดคล้องถึง Six of Pentacles ใบนี้ คุณทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ มีความสัมพันธ์ในด้านของบุญภาวาสนาที่ผูกพันกันมานับครั้งไม่ถ้วน หลายภพหลายชาติมาก คุณทั้งคู่เนี่ยมาหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคู่กันบ้าง ครอบครัวเดียวกันบ้าง หรือบางทีก็มาในรูปแบบของศัตรูคู่อาฆาตกันบ้าง ทีนี้ผู้อ่านก็เลยอยากจะถามกลับไปว่า คนที่คุณนึกถึงในกรณีคนเก่า มีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนที่ผ่านมา ดีต่อกันหรือแค้นกัน นั่นก็เป็นคำตอบ ส่วนคนใหม่ ถ้าเกิดคุณไม่มีคนเก่าเลย หรือคุณไม่ต้องการคนเก่าอยากเจอคนใหม่ คนคนนี้จะมีบุญสัมพันธ์กับคุณอย่างลึกซึ้ง เมื่อได้เจอกันอาจจะเกิดความผูกพันกันแบบ พบกันครั้งแรกก็จำกันได้ เกิดความคุ้นเคยกัน อย่างแปลกประหลาดอย่างที่ไม่มีทางเจอกับใครที่ไหนมาก่อน ในกลุ่มคนสมมติในกลุ่มคน ยี่สิบกว่าคนเดินมาด้วยกัน คุณจะสะดุดตาคนคนนี้เป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ Six of Cups โอ้โห เป็นพลังงานที่เกิดมาเพื่อคุณจริงๆครับ เติมเต็มทุกสิ่งที่คุณปรารถนา ชีวิตของคุณอ่ะมันสวยงาม หรือหรือไม่สวยงามอันนี้ก็ไม่รู้นะแล้วแต่คน แต่ว่ามันเหมือนภาพศิลปะครับ ที่เป็นภาพวาดขาวดำ แต่คนคนนี้จะมาเติมเต็มให้มันมีสีสันที่สวยงาม เหมือนกับภาพวาดในในในห้องสมุดอะไรอย่างนั้นเลยนะเขาเรียกห้องสมุดไหมเรียกว่าหอสมุดเออสิ่งสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการ สิ่งใดก็ตามที่คุณปรารถนา จะเป็นจริงได้ทั้งหมดเมื่อเขาคนนี้เข้ามา คือจริงๆคุณทำให้มันเป็นจริงเองได้ครับ แต่เหมือนเขาคนนี้มาช่วยให้มันเร็วขึ้น ให้มันดียิ่งขึ้น เท่านั้นเอง Three of Wands สุขสมหวังอย่างแน่นอน สามไม้เท้า สุขสมหวัง มั่นคงอย่างแน่นอน อาจจะมีวอกแวกไปบ้าง แต่สุดท้ายก็จะมาตายหลังที่คุณอยู่ดี มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นคนที่เกิดมาเพื่อคู่กัน เกิดมาเพื่อมาเป็นคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน บ้านหลังเดียวกันที่เรียกว่า ครอบครัว คู่แท้ และความสมหวัง Page of Wands เป็นสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ลึกๆครับ และคุณปรารถนาที่อยากจะเจอคู่แบบนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ Page of Wands เนี่ยออกมาบอกเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ไม่มีใครที่เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างหรอก แต่คำถามคือคุณจะรับข้อเสียตรงนั้นได้ไหม และสามารถยินดีกับข้อดีตรงนั้นที่เขามีได้หรือเปล่า Four of Pentacles นี่ครับ ใบนี้คือใบสำคัญครับ Ace of Wands ใครที่เป็นสาย Twin Flame น่าจะเป็นพลังงานของคุณนะวันนี้ Soulmate ก็ได้ครับ Soulmate ก็ได้เหมือนกัน เพราะมันขึ้น Six of Pentacles แต่ว่าหลักๆเนี่ยน่าจะเป็น Twin Flame นะวันนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าคุณปลอดภัยครับ และคุณทั้งคู่ Ace of Wands คือหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงเลย ความรู้สึกเหมือนคนคนเดียวกันนะครับ ไม่แน่นะ ไม่แน่ ไม่แน่ คุณอยู่ด้วยกันไป เดินอยู่ใกล้ๆกัน อาจจะมีคนทักว่า เฮ้ย พี่น้องเหรอ เพราะอะไร หน้าตาคุณเหมือนกันเป๊ะ อย่างกับเป็นคนคนเดียวกันเลย เดินอยู่อย่างเงี้ย คุณเป็นสมมติเป็นคู่รักหญิงชาย สมมติ สมมติ เดินมาด้วยกัน มีคนอื่นทักว่า อ้าว น้องเหรอ พี่เหรอ หน้าเหมือนกันจัง คล้ายกันจัง อะไรแบบเนี้ย ตาหูจมูกปากโครงหน้าทำไมเหมือนกันจัง อย่างกับถอดแบบมาเดียว อะไรเงี้ย ลองดูสิ ลองดู จะเจอแบบเนี้ยฮะ อ่ะ ต่อมา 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 มาดูลักษณะและพลังงานของคนคนนี้กัน ว่าเขาคนเนี้ยมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับ มาลองดูสิ อันดับแรก King of Wands ครับ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตนะครับ มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้นำสูง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเพศไหนก็แล้วแต่ จะมีความเป็นผู้นำสูงมากถึงมากที่สุด มีความเป็นผู้นำสูงมากนะครับ เป็นระดับหัวหน้า เป็นระดับผู้บังคับนะครับ หรือไม่ก็เป็นนายตัวเองนะครับ Three of Cups ครับ รักครอบครัวนะครับ มีความอบอุ่นอยู่ในหัวใจ ครอบครัวนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาหรือเธอคนนี้ Ten of Wands ครับ เคยมีฐานะยากจนมาก่อน แต่ปัจจุบันนี้ร่ำรวยแล้วนะครับ หรือไม่ถ้าเป็นคนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว จะเป็นคนที่ทำงานและทุ่มเทเวลาเพื่อสิ่งที่ตนอยากจะทำเป็นอย่างมากถึงมากที่สุดเลยก็ได้ Nine of Pentacles ครับ รุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณนี่แหละครับ อายุอาจจะไม่ห่างกันมากนะครับ King สามสิบ สามปีถึงสิบปีโดยประมาณบวกลบไม่เกินนี้นะครับ แต่ถ้าแต่ว่าถ้าสิบปีมันก็จะเกินไป ผมให้สักสามปีอะนะครับ รุ่นเดียวกันเจนเดียวกันกับคุณนี่แหละ มันขึ้นไนท์นะครับ เก้าดาบเป็นบุคคลที่พอจะเข้าใจได้นะ เพราะมันสอดคล้องกับใบนี้ เจอเรื่องราวในอดีตที่มันค่อนข้างจะเจ็บปวด ผมว่าผมโฟกัสได้นะ คือเรื่องความรัก เขาน่าจะเป็นคนที่มีความรักที่เจ็บปวดมาก่อนเพื่อนๆ ทุ่มเทใส่ใจใส่สุดเต็มกำลังแต่โดนหลอกโดนอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกันจนเขาอาจจะไม่ศรัทธาในความรักอีกแล้ว และเหตุไฉนล่ะเขาถึงตัดสินใจเลือกคุณเข้ามาในชีวิต Three of Pentacles ครับ โอ้ไฟดับ อย่าดับสิ คนกำลังทำคลิปอยู่ อ่ะเปิดอย่างนี้เลยแล้วกัน Three of Pentacles ทำไมเขากับคุณถึงมาเจอกันได้ คำตอบก็คือ Three of Pentacles ครับ อาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเป็นการจุดประกายทั้งตัวคุณและตัวเขาให้ไปณที่ที่หนึ่งหรือกระทำบางสิ่งบางอย่าง และมันเป็นการเชื่อมต่อคอนเนคกัน เอาง่ายสุดคือเรื่องความฝัน คุณน่ะฝันเห็นคนคนหนึ่งมาบ่อยแค่ไหน หรือคุณเห็นสัญญาณอะไรแปลกๆ เช่นตัวเลขซ้ำๆ อักษรซ้ำๆ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เลยนะ เป็นไปได้หมดทุกอย่างเลย Nine of Wands เออ ถ้าพูดถึงคนเก่า คุณกับเขาอาจเคยจบความสัมพันธ์ต่อกันไปแล้วก็ได้นะ ณ ปัจจุบันเนี่ย เก้าดาบออกมาบอกเนี่ย แล้วคุณกับเขาอาจจะรุ่นเดียวกันด้วย ทีนี้มาดูใบนี้ Nine of Wands เขาเป็นคนที่เหมือนกับคุณอยู่หนึ่งอย่างนะ คือเป็นคนที่เชื่อมั่นในรักแท้ เพียงแต่เรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาได้เผชิญอ่ะ มันทำให้ เขาค่อนข้างเจ็บปวด แต่เขายังเชื่อเหมือนคุณเลยนะว่าสักวันหนึ่งเขาจะคู่ควรกับรักแท้ อย่างแน่นอนที่สุด นี่ไง เก้าไม้เท้า เขาอยากมีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะไปข้างหน้ากับเขา เขาอยากมีใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน อยากอยู่เคียงข้างกัน นี่ไง เคียงข้างกัน Two of Wands ก้าวไปด้วยกัน เคียงข้างกัน และ Seven of Pentacles ครับ มีลูกมีหลานด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน สร้างอนาคตไปด้วยกัน และใบสุดท้ายครับ The Lover ครับ นี่คือใบสรุปที่สวยงามมาก เขาคือ รัก แท้ของคุณนั่นเอง รักแท้ของคุณ ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปล หรือเหมือนหรืออะไรนะ จำท่อนเนื้อไม่ได้ ต่อไม่มีวันจะแปลหรือน้อยไปตามเวลานะครับ นี่ The Lover ขึ้นมาสรุปชัดเจนว่าคนคนนี้คือรักแท้น่าจะมาทางสาย Twin Flame นะครับ สาย Twin Flame เดี๋ยวมีคนถามผมอีกว่าอ้าวแล้วไม่ถามหรอว่าคนที่เข้ามาดูราศีอะไรไม่จำเป็นครับ คลิปเนี้ยสำหรับใครก็ตามที่กดเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นี่ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะ ของคุณทั้งหมดเลย ระยะเวลา ระยะเวลา พอจะบอกได้ไหม ไม่เอาดีกว่า ทาโร่อาจจะบอก อาจจะบอกไม่ชัดเจน เอา Angel Answer ดีกว่า ว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่นะครับ คุณกับเขาจะได้เจอกันเมื่อไหร่ เจอกันตอนไหนอะไรยังไง ดูซิว่านางฟ้ามีอะไรจะไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆที่มาดูคลิปวิดีโอนี้ไหม Yes เขาคือคู่แท้ของคุณอย่างแน่นอนครับ กดน้อมรับคำทำนายได้เลย คอมเมนต์รับคำทำนายได้เลยครับ เขาคือคู่แท้ของคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ Opportunity นำความมั่งคั่งความสำเร็จมาให้คุณ ชีวิตของคุณจะเติมเต็มไปด้วยสีสัน There's something better มันจะดีกว่าแน่นอน ไพ่ไม่ได้บอกระยะเวลา แต่คงจะได้เจอกันอย่างแน่นอนในชาตินี้นี่แหละ หรือในเวลานี้นะครับ มันจะดีกว่าที่เป็น ถ้าคุณคิดว่าชีวิตของคุณดีแล้ว ลองเจอกับคนคนนี้สิ รับรองคุ้มค่ายิ่งกว่าเดิม อ่ะ ต่อมาครับ Romance Angel ไม่ได้ใช้สนานเลยสำหรับนี้ มาลองใช้หน่อยสิครับว่านางฟ้ามีอะไรจะบอกเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆอีกไหม Love yourself first แสดงว่าไพ่ต้องการจะบอกว่า อันนี้ไม่ได้แปลว่าให้รักตัวเองก่อนนะ แต่ในความหมายของครั้งนี้มันหมายถึงรักตั้งแต่แรกเห็น เออ รักตั้งแต่แรกเห็นแปลกนะ ถึงความหมายมันจะบอกว่าให้รักตัวเองก่อน แต่ความหมายจริงๆของมันก็คือจากพลังงานนะ จากพลังงาน เหมือนกับว่ามันจะรักกันตั้งแต่แรกเห็น ฮอนิมูน โอ้ หวานซึ้ง น้ำตาลเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนเก้าเลยทีเดียว จะมีความงดงาม หอมหวาน หยดย้อย นี่ครับใบสำคัญเลย ผมตกใจมาก Heart to Heart Conversation เหมือนหัวใจของคุณมันเชื่อมโยงกัน มันสามารถสื่อสารถึงกันได้ตลอดเลย ลองคอมเมนต์คุยหน่อยนะว่าคุณเจอเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เปล่า เช่น ฝันถึงบุคคลปริศนาที่คุณไม่รู้จัก และมีโมเมนต์ ย้ำนะ ต้องมีโมเมนต์อย่างเช่น เดินจับมือกัน เดินเที่ยวด้วยกัน บางทีฝันถึงขั้นแบบมีอะไรกันเลยก็มี แต่คุณไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร แต่มีแน่ๆ หรือไม่กับคนเก่า คุณอาจจะฝันถึงคนเก่าคนนั้น นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา หรือเป็นเหตุการณ์ what if ที่อยากจะทำแต่ในชีวิตจริงไม่มีโอกาสได้ทำ เพราะว่ามันแยกย้ายกันไปแล้ว แต่คุณได้ฝันเห็นเรื่องราวตรงนั้น อ่ะลองคอมเมนต์ดูสักข้อ ดูซิว่าตรงอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ขอให้มันเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างจริงๆนะ ผู้อ่านอยากให้มันเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ คุณน่ะตามหารักแท้มาโดยตลอด คิดว่าคงอีกไม่นานเขาคงจะได้ถึงเวลาของคุณ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็แล้วกันใช้คำนี้ แต่สุดท้ายก็แล้วแต่รักครั้งนี้ที่เป็นมหัศจรรย์แห่งรักของคุณ มันเกิดขึ้นเมื่อคุณศรัทธาและเชื่อมั่นว่ามันมีจริง มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ผมขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงแก่ทุกๆคนที่น้อมรับพลังงานตรงนี้นะครับ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขครับ ไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปทำไมกล้องไม่โฟกัส โอ้โห นี่ไม่ได้โฟกัสยาวเลยใช่ไหมเนี่ย ไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย